สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้เป็นคลิป เจ็ด ไอเทมซื้อซ้ำในเซเว่นนะคะทุกคนราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นไอเทมที่หาซื้อง่ายมีอยู่ในเซเว่นทั่วประเทศเลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มไอเทมที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ ไอเทมที่หนึ่งของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นน้องคนนี้เลยค่ะ เทพไทยโอเค อันนี้ก็เขาจะช่วยในเรื่องของดูแลปัญหาสุขภาพเหงือกนะคะ ฟันผุ ลดคราบหินปูน ชากาแฟบุหรี่นะคะ แล้วก็ลดกลิ่นปากได้ด้วยค่ะทุกคน โอเค อันเนี้ยซื้อซ้ำนะคะ ไปไอเทมที่สองของเรานะคะ ก็คือภูมิพฤกษานั่นเองทุกคน อันนี้ราคาน่ารักมากๆ เขาจะช่วยลดในเรื่องของสิวอุดตัน แล้วก็สิวอักเสบนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวผดก็สามารถช่วยได้นะคะ น้องคนนี้นะ ราคาน่ารักนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าเขาจะมีขายเป็นบางเซเว่นนะคะ บางเซเว่นก็ไม่มีนะคะ ก็ใน Lazada Shopee ก็น่าจะมีเช่นกันนะคะทุกคน อันนี้ก็ราคาน่ารักมากๆ โอเค ไอเทมต่อไปนะคะ เป็น เอ่อ เป็น clean cleanser ดีกว่า cleanser ตัวนี้น้องจิ๋วคนนี้นะคะ เป็นของ Acne Aid นะคะ ซึ่งน้องคนใหญ่ของเราอ่ะ หมดไปแล้ว เราก็เลยซื้อน้องคนเล็กมาใช้ เขาจะช่วยในการลดความมันบนใบหน้านะคะ แล้วก็ช่วยลดสิวผด สิวอุดตันนะคะ แล้วก็ช่วยลดที่คนที่ชอบมีปัญหาสิวซ้ำซากค่ะทุกคน อันนี้เขาก็ช่วยนะคะ เขาจะมีขวดสีฟ้าแล้วก็ขวดสีแดงนะคะ ซึ่งขวดสีฟ้าเขาจะเป็นสูตรที่อ่อนโยนกว่าสีแดงนะคะ อันนี้ก็ราคาน่าเล็กเช่นกัน ซื้อซ้ำด้วยนะคะทุกคน หาซื้อง่ายในเซเว่นนะคะ ชิ้นต่อไปจะเป็นโลชั่นบำรุงผิว ซึ่งจะเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ซึ่งอันเก่าแอนหมดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นอันใหม่นะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อนุ่มๆอะค่ะทุกคน เป็นเนื้อสีขาวกลิ่นเหมือนแป้งที่เป็นกลิ่นเหมือนแป้งเด็ก แป้งเด็กน่ารัก เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็ทาลงไปเลยทุกคน กลิ่นเขาจะไม่ค่อยติดทนหรอก แต่ว่าเขาจะยังคงความชุ่มชื่นให้ผิวเราอยู่นะคะ ก็เขาจะปรับสีผิวให้เราขึ้นมาระดับหนึ่งคือนิดนึงอ่ะ นี่ค่ะ นี่คือข้างที่ทากับข้างไม่ได้ทานะคะ โอเค ก็ไม่เป็นคราบนะคะทุกคน มีกลิ่นหอมด้วย หอมเหมือนแป้งเด็กน่ารักนะคะ อันนี้ก็ซื้อซ้ำแน่นอนทุกคน ชิ้นต่อไปจะเป็น อ่าน้องคนนี้เขามีขายในเซเว่นแล้วค่ะทุกคน คือเมื่อก่อนนะเขาจะเป็นขวดใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม เขาจะขายตาม ไอ จี หรือขายตามพวกวัตสันอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้เขาจะเป็น cleanser cleanser ผักนะคะทุกคน อันนี้เอาไว้ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็น เนื้อครีม <coughs> เป็นเนื้อครีมสีเขียว เป็นเนื้อครีมสีเขียว เนี่ยค่ะ ปาดลงไปหน้าผาก หน้าแก้มสองข้างนะคะ แล้วก็คาง แล้วก็บริเวณใต้ตาด้วย แล้วก็ทิ้งน้องเขาไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะคะ แล้วน้องเขาอ่ะจะเกิดเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นฟองอ่ะ เป็นฟูบนใบหน้า แล้วก็เราก็วนบนใบหน้าเราประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดู เนื้อเขาก็เวลาเขาเป็นฟองฟูอ่ะ เนื้อเขาจะเป็นสีขาว นะคะ แล้วก็วนแล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าไปได้เรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้รู้สึกว่า เอ่อ พอใช้แล้วอ่ะ ทำความสะอาดผิวหน้าแล้วอ่ะ เอ่อ หน้าเรายังคงความชุ่มชื่นอยู่นะคะ หน้าไม่เอียด แล้วก็สะอาดดีทุกคน เนี่ยค่ะ ต้อง ต้อง ต้องไปลองนะคะ อันนี้ก็มีขายในเซเว่นด้วย แล้วก็นะคะ น่ารักนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ชิ้นต่อไปจะเป็น ตัว บี บี ตัวนี้ของ Clear Note อ่า ของ Clear Note ตัวนี้นะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเกลี่ยให้ดู เนี่ยค่ะ เนื้อของเขาไม่ ไม่วอกไม่ลอยทุกคน เขาอาจจะจะขาวกว่าระดับสีผิวของ ของ ของแอนขึ้นมาหน่อยแหละ แต่ว่าพอเวลาเรา เราลงที่หน้าเราเกลี่ยไปเรื่อยๆอ่ะ เหมือนน้องเขาจะค่อยๆกลืนลงไปบนผิวอะค่ะ เขาก็ไม่ลอยนะคะ เห็นไหม เออ แต่ต้อง แต่ต้องลองบนใบหน้าทุกคน แต่ว่าแอนลองแล้วนะคะ ระดับสีผิวแอนอะก็คือโอเคนะ เขาไม่ลอยทุกคน อันนี้ก็ราคาน่ารักเช่นกัน ราคาจับต้องได้ อันนี้เขามาจากประเทศญี่ปุ่นเด้อ Clear Note ของเรา โอเค ใช้ดีทุกคนหาซื้อง่ายด้วย เอ่อ ที่เซเว่นทั่วประเทศ ก็น่าจะมีแหละ โอเค คุมมันเกลี่ยง่ายไม่อุดตันนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสเตียรอยด์ เหมาะกับทุกสีผิวนะคะทุกคน อันนี้ถึงว่าทำไมสีผิวแอนถึงใช้ได้ เออ ทุกคนมันกลืนลงไปลงผิวอะ แล้วก็เขาไม่ทิ้งคราบนะคะ เขาไม่มีคราบนะ เนี่ย เขาไม่ทิ้งคราบไว้นะคะ ชิ้นต่อไป เป็น มาสคาร่าทุกคน Made in Korea น้องคนนี้ น้องคนนี้ใครใครเคยใช้บ้าง ก็ใช้ดีนะคะทุกคน แล้ววันนี้แอนก็ใช้ ขนตาเขาก็เขาก็เด้งดีค่ะ ราคาก็น่ารักเช่นกันนะคะ ใครไปต่างจังหวัดแล้วลืมอุปกรณ์แต่งหน้าเนี่ย น้องคนนี้ก็สามารถที่จะช่วยชีวิตเราได้ในระดับหนึ่ง ระดับดีเลยทีเดียวทุกคน ไม่ใช่ระดับหนึ่งแหละ คือน้องเขาใช้ดีแล้วก็ราคาน่ารักมากๆนะคะ โอเค ก็หมดไปแล้วนะคะ เจ็ด ไอเทมของเรานะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เป็นไอเทมที่ราคาน่ารัก แล้วก็หาซื้อง่ายตามเซเว่นนะคะ อาจจะมีเซเว่นไหนที่อาจจะไม่มีของอะไรเงี้ย ต้อง ต้องคอยดูนะคะว่า ต้องตามหาว่าเซเว่นไหนมี เซเว่นใหญ่ๆอะค่ะ น่า น่าจะมีทุกเซเว่นนะคะ แล้วก็เป็นราคานักศึกษา เป็นราคาที่วัยทำงานอย่างเราก็ซื้อแล้วยิ้มอะค่ะ ใช้ดีแล้วก็ราคาน่ารักด้วย โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ